สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับการสปอยซีรีส์เกาหลี Soundtrack Number 2 ตอนที่ 5 และตอนที่ 6 ตอนจบ ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ หลังจากที่พระเอกขอดื่มต่อกับนางเอกอีก1ชั่วโมง พอวันรุ่งขึ้นทั้งคู่ก็ตื่นมาบนเตียงนอนของนางเอกด้วยความเขินอาย จากนั้นพี่จินกยองก็มาเคาะประตูบ้านนางเอกและโทรหาเธอทำให้ทั้งคู่ได้สติและรีบแต่งตัวทันที นางเอกรีบออกมารับหน้าพี่จินกยองและพาเธอมาที่ห้องสอนเปียโน เพราะจะได้ไม่เห็นว่าพระเอกมาค้างอยู่ที่บ้านของเธอ แต่พระเอกดันลืมมือถือกับกระเป๋าตังค์ทิ้งไว้และอยู่ๆก็มีสายเข้า นางเอกรีบบอกกับพี่จินกยองว่าพระเอกมาลืมเอาไว้ตอนที่มาดื่มกันต่อที่นี่เมื่อคืนทำให้พี่จินกยองที่เห็นว่าเป็นชางชิกเพื่อนของพระเอกโทรมา จึงกดรับสายและบอกว่าพระเอกลืมมือถือเอาไว้ ทางด้านพระเอกก็หาทางออกจากบ้านของนางเอกไม่ได้ เพราะกลัวพี่จินกยองจะเห็น จะกระโดดออกทางหน้าต่างชั้นสองก็ไม่กล้า จึงจะค่อยๆย่องออกทางประตูเงียบๆแต่ก็มาได้ยินพี่จินกยองคุยกันอยู่กับนางเอก พี่จินกยองที่รู้จักนางเอกดี พอเห็นเธอเลิ่กลั่กทำอะไรไม่ถูกก็ถามว่าเมื่อคืนนอนกับพระเอกมาแล้วใช่ไหม นางเอกที่ได้ยินก็ถึงกับสำลัก และคิดว่าคงปิดบังพี่จินกยองไม่ได้ จึงยอมรับและบอกกับพี่จินกยอง ว่าเมื่อคืนเขาเอาแต่ยิ้ม ฉันแพ้รอยยิ้มของซูโฮ จะว่าไปทุกครั้งที่เขายิ้ม ฉันก็ลืมทุกอย่างไปหมด ฉันชอบรอยยิ้มของเขามากจนขนาดที่ลืมเรื่องที่ฉันโกรธไปหมดเลย พระเอกที่แอบฟังอยู่ พอได้ยินนางเอกพูดก็ดีใจจนเก็บทรงแทบไม่อยู่ แต่พอได้ยินพี่จินกยองพูดถึงเค เพราะคิดว่านางเอกกับเคกำลังปิ๊งกัน พระเอกก็รู้สึกกังวลใจ ทันใดนั้นชางชีก็มาบ้านนางเอกพอดีเพื่อจะมาเอามือถือกับกระเป๋าตังค์ที่พระเอกลืมไว้ทำให้พระเอกไม่ได้ฟังความรู้สึกของนางเอกที่มีต่อเค แล้วเคก็โทรหานางเอกพอดี เพื่อจะขอนัดกินข้าวกับเธอหลังอัดเสียงเสร็จในวันนี้ พระเอกที่ได้ยินนางเอกคุยโทรศัพท์กับเคก็ยิ่งรู้สึกกังวลใจ ถึงเวลาอัดเสียงนางเอกมาตามนัดและบอกกับเคว่ามีเรื่องอยากจะคุยกับเขา แต่ทันใดนั้นทีมโปรดิวเซอร์ก็มาซะก่อนทำให้ยังไม่มีโอกาสได้คุยกับเค พอพระเอกกับชางชิกมาถึงห้องอัดเสียง ชางชิกก็คืนมือถือกับกระเป๋าตังค์ให้พระเอก ชางชิกที่ได้รู้จักพี่จินกยองว่าเมื่อคืนพระเอกมาค้างอยู่กับนางเอกที่บ้าน และเห็นสีหน้าพระเอกดูแจ่มใสขึ้น จึงบอกว่าดีใจที่เห็นเขาได้พักผ่อนแบบเต็มอิ่มสักที พระเอกจึงนึกขึ้นได้ว่าเขาไม่ได้นอนหลับสบายแบบนี้มาสักพักแล้วจริงๆ พร้อมกับนั่งดูการอัดเสียงของเคกับนางเอกไป หลังอัดเสียงเสร็จ สาวน้อยจากช่อง YouTube คนหนึ่ง ที่ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการพับกระดาษแต่ยอดวิวไม่ดี พระเอกจึงมีคำสั่งให้ปิดช่องของเธอทำให้สาวน้อยพอได้เจอกับพระเอกจึงจะมาบอกลา และขอโทษที่เธอทำได้ไม่ดีพอ แต่นางเอกก็บอกว่าเป็นแฟนคลับช่องของเธอ และรู้สึกเสียใจจริงๆ ที่เธอจะต้องปิดช่องไป พระเอกพอได้ยินว่านางเอกเป็นแฟนช่อง YouTube ของเธอ จึงยกเลิกคำสั่งให้ปิดช่องและบอกว่าเขาจะสนับสนุนครีเอเตอร์ต่อไปทำให้สาวน้อยและนางเอกดีใจมาก เคกับนางเอกมาทานมื้อค่ำกันสองคนตามที่นัดกันไว้ เคบอกกับนางเอกว่าเรื่องที่เธอจะเปิดร้านขายต็อกบกกี เขาจะไปขอให้เถ้าแก่ร้านกาแฟที่รู้จักกันมาช่วยให้คำแนะนำเธอเรื่องการทำธุรกิจใหม่ทำให้นางเอกดีใจมาก นางเอกอยากจะขอคุยเรื่องที่เคมาสารภาพรักกับเธอคราวก่อน แต่เคก็ขอร้องนางเอกไม่ให้พูดเรื่องนั้นตอนนี้ ขอให้การถ่ายทำเพลงเสร็จสิ้นไปก่อน เพราะถ้าผมถูกปฏิเสธตอนนี้ การถ่ายทำในวันพรุ่งนี้อาจจะออกมาเศร้าก็ได้ และมันเป็นวันที่สำคัญของผม นางเอกที่ถึงจะหนักใจแต่ก็เข้าใจ จึงยังไม่ได้ปฏิเสธเขาออกไป เคกลับมาบ้านเจอกับพระเอก พระเอกที่อยากรู้ว่าเคไปกินข้าวกับนางเอกมาเป็นยังไงบ้างจึงถามว่าสนุกไหม เคตอบว่าสนุกมากจนเขาไม่อยากกลับอเมริกาเลย พระเอกจึงรีบบอกว่านายต้องกลับสิ เพราะพ่อแม่นายจะเป็นห่วงเอา ทำให้เคนึกเสียดายที่สุดท้ายคงจะต้องกลับอเมริกาเร็วๆนี้จริงๆ คืนนั้นนางเอกคุยโทรศัพท์กับแม่ แม่เป็นห่วงนางเอกมากเพราะรู้ว่าเธอกำลังลำบาก และก็รู้สึกเสียใจที่ช่วยเหลืออะไรเธอไม่ค่อยได้เลย แต่นางเอกก็บอกกับแม่ว่าไม่ต้องเป็นห่วงให้วางใจได้ แม่ก็รู้ว่าหนูแกร่งแค่ไหน แต่พอวางสายนางเอกก็ถอนหายใจเฮือกใหญ่อยู่ดี พระเอกโทรหานางเอกบอกว่าวันนี้เธอทำได้ดีมาก และถามว่าเรายังเรียนเปียโนกันต่อใช่ไหม นางเอกจึงตอบว่าก็ต้องเรียนสิ เพราะนายจ่ายเงินมาแล้วนี่ พระเอกจึงบอกว่าโล่งอกไปทีแต่น่าจะจ่ายล่วงหน้า 12 ปีไปเลย จากนั้นพระเอกก็ขอให้นางเอกคุยกับเขาต่ออีกสักหน่อย เพราะฉันต้องได้ยินเสียงเธอฉันถึงจะหลับได้ นางเอกจึงชวนเขาคุยจนหลับไป วันรุ่งขึ้นซึ่งเป็นวันถ่ายทำมิวสิกวิดีโอวันสุดท้าย ระหว่างพักพระเอกเห็นนางเอกที่ดูจะกังวลและเหมือนจะปวดข้อมือที่ผ่าตัดมา จึงเอาลูกบอลลูกหนึ่งมาให้เธอเพื่อให้เธอบีบผ่อนคลายข้อมือ เคเห็นนางเอกดูกังวลจึงชวนให้นางเอกลองเล่นเพลงกับเขา โดยที่ไม่ต้องมีดนตรีอื่นเข้ามาเสริม ให้ลองเล่นแบบธรรมดาธรรมดากันดู และบอกว่าพี่แค่ใช้ใจเล่นก็พอ นางเอกที่รู้สึกกังวลแต่ก็ลองเล่นตามที่เคแนะนำ พอทั้งสองคนเล่นเพลงด้วยกันแบบธรรมดาและผ่อนคลาย จึงทำออกมาได้ดีและทำให้ทุกคนประทับใจ เมื่อการถ่ายทำเสร็จสิ้นลง พระเอกชวนเคไปปาร์ตี้ฉลองปิดกล้องด้วยกัน แต่เคขอตัวและบอกว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายของเขา และเขามีเรื่องจะต้องไปคุยกับเถ้าแก่ร้านกาแฟที่เขาเคยทำงานด้วยก่อนจะกลับอเมริกา และถือโอกาสลาทุกคนตรงนี้ ก่อนจะไปเคก็บอกกับนางเอกว่าอย่าทำหูฟังตกหายอีกนะครับพี่ ทำให้นางเอกยิ้มออกมาได้ หลังปาร์ตี้ปิดกล้องจบลง ช้างชิกถามพระเอกกับนางเอกว่ากลับมาคบกันแล้วใช่ไหม แต่นางเอกก็บอกว่าไม่ใช่แบบนั้น คุณก็รู้ว่าเรื่องของเรามันซับซ้อนแค่ไหน ทำให้พระเอกที่ได้ยินนางเอกพูดแบบนี้ก็คิดหนัก คืนนั้นพระเอกที่เอาแต่คิดถึงคำพูดของนางเอก จึงเอาแต่สงสัยว่านางเอกอยากหรือไม่อยากกลับมาคบกันอีกกันแน่ และอยู่ๆทีมงานก็ส่งอีเมลเข้ามา เป็นไฟล์วิดีโอดิบการถ่ายทำเพลงวันนี้ พระเอกเปิดดูจนไปเจอคลิปที่ถ่ายติดตอนที่นางเอกยืนคุยกับเค นางเอกบอกกับเคว่าเธอคิดกับเขาเป็นแค่เพื่อน ไม่มีอะไรเกินเลยกว่านั้นทำให้พระเอกที่ได้ยินก็ดีใจอย่างมาก แต่พอถึงตอนที่เคถามนางเอกว่าจะกลับไปคบกับพระเอกหรือเปล่า จากนั้นคลิปก็ตัดไปทำให้พระเอกไม่รู้ความรู้สึกของนางเอกอยู่ดีทำให้พระเอกหัวเสียมาก ในที่สุดนางเอกก็ขายเปียโนไปแล้ว แต่ก็ยังไปสอนเปียโนพระเอกที่บ้าน พระเอกรวบรวมความกล้าถามนางเอกออกไป ว่าฉันเป็นอะไรสำหรับเธอ ฉันบังเอิญได้ยินที่เธอคุยกับเคในคลิปที่ถ่ายติดเอาไว้ ไม่ได้ตั้งใจจะดูขอโทษด้วย นางเอกจึงบอกว่าฉันเองก็อยากคุยกับนายเรื่องนี้เหมือนกัน นางเอกบอกว่าฉันเคยกลัวมาก กลัวที่จะตกหลุมรักนายอีกครั้ง ตอนนี้ฉันก็ยังกลัวอยู่ แต่มันทำให้ฉันแทบบ้าที่สุดท้ายฉันก็ตกหลุมรักนายอีกครั้งจนได้ ฉันนี่เจ็บไม่จำจริงๆใช่ไหม พระเอกพอได้ยินก็ยิ้มออกมาและบอกว่าฉันหวังให้เธอเป็นแบบนั้นต่อไปนะ นางเอกที่เห็นพระเอกยิ้มอย่างดีใจจึงบอกกับพระเอกว่าบอกแล้วไงว่าอย่ายิ้มแบบนั้น ก่อนจะเข้าไปจูบพระเอกอย่างโหยหา จากนั้นทั้งคู่ก็อยู่ด้วยกันมาอย่างมีความสุข ก่อนที่สายเปียโนจะขาดลงอีกครั้ง และทั้งคู่ก็เลิกกันเป็นครั้งที่สอง ตัดภาพมาที่1เดือนก่อนที่พระเอกกับนางเอกจะเลิกกันเป็นครั้งที่สอง ทั้งคู่มากินมื้อค่ำกันที่ร้านอาหารหรู นางเอกถามถึงกระแสเพลงของเคว่าเป็นยังไงบ้าง เพราะเห็นว่ายอดวิวไม่ดีอย่างที่คิด พระเอกที่ก็กังวลแต่ก็ยังบอกกับนางเอกให้สบายใจว่าไม่ต้องห่วง เพราะโปรเจกต์ที่ฉันทำจะต้องดังเป็นพลุแตกเสมอ นางเอกที่มีพระเอกคอยดูแลพาเธอมากินอาหารร้านหรูๆเสมอ จึงบอกพระเอกว่าเขาเลี้ยงข้าวเธอทุกมื้อเลย เธอเลยอยากจะเลี้ยงหลังกินมื้อค่ำนี้บ้าง พระเอกจึงบอกว่าก็ได้เป็นบาร์ฝั่งตรงข้ามถนนนี้แล้วกัน แต่พอนางเอกแอบเห็นบิลค่าอาหารมื้อนี้ที่แพงมาก แต่พระเอกก็จ่ายได้แบบไม่ต้องคิดอะไรมาก จึงทำให้เธอรู้สึกหนักใจ นางเอกยืนมองแม่เหล็กติดตู้เย็นที่เป็นเหมือนป้ายบอกทางที่พระเอกได้มันมาจากซานติอาโก พระเอกจึงบอกว่าเขาภูมิใจที่เขารอดมาจากนรกที่มองไปทางไหนก็เจอแต่ป้ายบอกทางนี่ ตอนนั้นฉันซื้อมันมาจากซานติอาโก เพราะจะได้ไม่ลืมว่าเราเลิกกันไปแล้ว ฉันไม่อยากต้องคลุ้มคลั่งอีก พระเอกชวนนางเอกไปงานเทศกาลดนตรีที่เกาะจาลาซอม เพราะจำได้ว่าเธอเคยอยากไป แต่นางเอกที่ชีวิตช่วงนี้มีแต่ความยากลำบากจึงบอกว่าเธอต้องเตรียมเปิดร้านอาหารต้องอยู่ตรวจสอบงานก่อสร้างที่ร้านคงจะไปไม่ได้ขอโทษด้วยพระเอกจึงถามว่าเธอมีอะไรให้เขาช่วยไหมแต่นางเอกก็ไม่ยอมเอ่ยปากให้เขาช่วยอะไรนอกจากแค่ให้พูดว่า fighting นางเอกเตรียมตัวเปิดร้านอาหารจึงคอยตรวจสอบงานก่อสร้างแต่งบทำร้านที่วางไว้เริ่มจะบานปลายจนควบคุมไม่อยู่จนเธอเหนื่อยใจมากจึงยังต้องรับงานส่งอาหารและงานพาร์ทไทม์ต่างๆไปด้วยนางเอกที่นั่งเครียดกับค่าใช้จ่ายต่างๆมากมายก็ได้รับสายจากพระเอกบอกข่าวดีว่าคลิปวิดีโอเพลงของเคเริ่มจะเป็นกระแสแล้วเพราะอัลกอริทึมเริ่มจะดันคลิปให้แล้วและชวนให้นางเอกมาฉลองด้วยกันพระเอกเห็นนางเอกไม่ค่อยดื่มจึงแปลกใจนางเอกจึงบอกว่าเธอจะต้องไปทำงานพาร์ทไทม์จองคิวแทนลูกค้าต่ออีกพี่จินกยองที่เห็นว่านางเอกยังทนใช้ชีวิตลำบากลำบนทั้งที่เห็นเห็นอยู่แล้วว่าแฟนเธอพร้อมจะสนับสนุนเธอทุกอย่างก็เหนื่อยใจแต่ก็บอกว่าถึงเธอจะเป็นโรคที่รักษาไม่หายแต่พี่คนนี้ก็ยังรักเธอนะเธอน่ะเป็นโรคไม่ยอมติดค้างใครเวลาฉันให้อะไรเธอเธอก็จะต้องตอบแทนทุกครั้งแบบนั้นเธอถึงจะนอนหลับใช่ไหมเงิน30ล้านวอนที่ให้เธอยืมไปเปิดโรงเรียนสอนเปียโนเธอก็จ่ายคืนทุกบาททุกสตางค์แถมยังมาช่วยงานที่ร้านตลอดแทนดอกเบี้ยที่จ่ายไม่ไหวเธอน่ะเป็นคนแบบนั้นแหละพี่จินกยองบอกให้นางเอกลองทำตัวแย่ดูหน่อยก็ได้บางครั้งเธอควรจะยืมไหล่คนอื่นมาพักพิงบ้างคนเรามีเพื่อนและครอบครัวไว้ให้ทำแบบนั้นไงเธอติดค้างคนอื่นบ้างก็ได้นางเอกจึงบอกว่าเธอรู้แต่ว่ามันเปลี่ยนตัวเองกันได้ที่ไหนนางเอกขอตัวไปทำงานพาร์ทไทม์พระเอกจึงบอกว่าเขาจะไปกับเธอด้วยทั้งคู่จึงนั่งรถบัสไปด้วยกันพระเอกถามนางเอกว่าเธออยากเลิกเล่นเปียโนจริงๆหรอฉันรู้ว่าเธอไม่ชอบให้พูดเรื่องนี้แต่ฉันอยากช่วยเธอนะยังไงตอนนี้เราก็คบกันแล้วไม่ว่าจะเป็นเปียโนหรือร้านต็อกบกกีฉันก็อยากให้เธอทำทุกอย่างที่มีความสุขนางเอกจึงบอกว่าถ้าเธอจะให้ช่วยแล้วจะบอกเขาเองจากนั้นพระเอกก็ส่งนางเอกไปทำงานพาร์ทไทม์ก่อนที่จะกลับไปหลังจากทำงานพาร์ทไทม์จองคิวให้ลูกค้าทั้งคืนนางเอกก็กลับมาบ้านโดยสภาพที่อดนอนพอจะเข้านอนก็นอนไม่ได้เพราะเสียงก่อสร้างเลยเปิดเพลงของเคฟังถึงได้หลับลงพอตื่นมาอีกทีก็ลืมว่าต้องโอนค่าเช่าเลยโทรไปขอโทษเจ้าของบ้านที่โอนเงินช้าเลยได้รู้จากเจ้าของบ้านว่าพระเอกจ่ายเงินค่าเช่าล่วงหน้าให้แล้ว1 ปีนางเอกบอกกับพระเอกว่าขอบคุณที่ช่วยจ่ายค่าเช่าให้เธอเธอจะทยอยคืนเงินให้เขาแต่นายน่าจะถามฉันก่อนว่าจะจ่ายให้ฉันได้ไหม ทำแบบนี้มันเหมือนหัวใจฉันตกลงไปในหลุมลึกที่ไร้จุดสิ้นสุด นายทำไปเพราะหวังดี และสิ่งที่ฉันทำคือรับมันไว้ แต่มันทำให้ฉันหัวเสียและหงุดหงิด แต่พระเอกก็บอกว่าเขาแค่อยากช่วยเธอเพราะว่าเขารักเธอ นางเอกที่คิดว่าพระเอกก็ยังไม่เข้าใจเธออยู่ดี จึงขอตัวก่อนเพราะไม่อยากทะเลาะกัน แต่พระเอกไม่อยากปล่อยเรื่องนี้ไป จึงตามไปคุยกับนางเอกให้รู้เรื่อง และบอกว่าถึงเราจะทะเลาะกันเราก็ต้องสะสางกันโดยการคุยกัน นางเอกจึงบอกว่าฉันมันแปลกเอง ที่ยอมรับการช่วยเหลือจากแฟนที่ประสบความสำเร็จไม่ได้ ถ้านายรักฉันนายก็ต้องเข้าใจฉันสิ นายถือวิสาสะทำเรื่องพวกนั้นโดยที่รู้ว่าฉันจะรู้สึกยังไง เพราะว่ามันทำให้นายมีความสุขใช่ไหม พระเอกจึงบอกว่าใช่ มันทำให้ฉันมีความสุข เธอเคยทิ้งฉันเพราะว่าฉันจน ฉันเลยอาจจะอยากทำแบบนี้เพราะฉันอยากให้เธอพึ่งฉัน ฉันอยากให้เธอมีความสุข ฉันทำผิดมากหรอ นางเอกจึงถามว่านายยังคิดว่าเหตุผลที่เราเลิกกันเป็นเพราะเงินหรอ ฉันบอกแล้วไงว่าเป็นเพราะเราต่างกันเกินไป แต่นายกลับตีความแบบนั้น นายเป็นเหยื่อส่วนฉันเป็นคนเลวในความสัมพันธ์นี้ต้องเป็นแบบนั้นใช่ไหม ตอนที่ฉันตัดสินใจเลิกเล่นเปียโน หรือตอนที่โรงเรียนสอนเปียโนฉันไปไม่รอด ฉันยังไม่รู้สึกน่าเวทนาเท่านี้ ทั้งตอนที่นายชวนไปเที่ยวงานเทศกาลดนตรี หรือตอนที่ชวนไปหาร้านอาหารมิชลินสตาร์ ฉันก็รู้สึกสมเพชตัวเองที่ไม่สามารถมีความสุขไปกับสิ่งเหล่านั้นได้ พระเอกจึงถามว่าตกลงนี่เป็นความผิดของเขาอีกแล้วหรอ นางเอกจึงบอกว่าไม่ใช่หรอก ฉันผิดเอง ฉันมันเป็นตัวปัญหา ดังนั้นฉันเลยต้องการเวลาคิด พระเอกบอกว่าก็ได้เรามาใช้เวลาคิด เพราะฉันจะเจ็บอีกไม่ได้อีกแล้ว คราวนี้มาตัดสินใจกันด้วยเหตุผลเถอะ อย่าตัดสินใจโง่ๆกันอีกเลย ก่อนที่พระเอกจะเดินจากไป นางเอกบอกกับพี่จินกยองว่าเธอรู้ ว่าควรจะรับสิ่งที่พระเอกมอบให้และแค่พูดขอบคุณเขาไป แต่ฉันบังคับให้ตัวเองทำแบบนั้นไม่ได้ ฉันนี่แหละเป็นตัวปัญหา ฉันเอาชนะปมด้อยนี้ไม่ได้ ฉันไม่สามารถรักใครในขณะที่รู้สึกติดค้างพวกเขาได้ ไม่ว่าเราจะเจอกันตอนไหนตอนจบเราก็คงเป็นเหมือนเดิม เว้นแต่ฉันจะเปลี่ยนตัวเองได้ พระเอกก็มานั่งดื่มกับช้างชิก ช้างชิกถามว่าจะเลิกกับนางเอกหรอ พระเอกไม่ตอบแต่บอกว่าตอนที่เลิกกันคราวก่อน เขาฝันอยู่บ่อยๆว่าเขาจะทิ้งนางเอก ดูเหมือนวันนี้เขาจะได้ทำมันแล้ว ช้างชิกถามว่ามีเสียงในหูอีกแล้วหรอ แต่พระเอกกลับบอกว่ามันแปลก ที่อาการไม่กำเริบมาสักพักแล้วคงจะหายดีแล้วล่ะ คืนนั้นพระเอกก็นั่งดูหนังสือสอนเปียโนที่นางเอกใช้สอนเขา ก็เปิดไปเจอที่นางเอกเคยเขียนไว้ที่หน้าสุดท้าย ว่าให้อยู่ด้วยกันไปนานๆจนกว่านายจะเก่งพอที่จะเล่นเพลงสุดท้ายได้นะจีซูโฮ ทำให้พระเอกร้องไห้ออกมาอย่างหนัก ส่วนนางเอกก็ร้องไห้และลบเบอร์พระเอกออกจากโทรศัพท์ไป ในขณะที่นางเอกทำงานส่งอาหารอยู่ก็ได้เห็นว่าเพลงของเคเป็นที่ชื่นชอบของทุกคน แล้วเคก็วิดีโอคอลหานางเอกพอดี นางเอกจึงบอกกับเคว่ากระแสดีแบบนี้ ทีนี้ก็โน้มน้าวพ่อแม่ให้ปล่อยให้ทำงานสายดนตรีได้แล้วสิ แต่เคก็บอกว่าถึงโปรเจกต์จะล่มแต่เขาก็จะทำงานสายดนตรีอยู่ดี ที่ต้องกลับมาอเมริกาคราวนี้ก็เพราะเรื่องวีซ่าเฉยๆ ถึงคนไม่เห็นด้วยหรือไม่ชอบเพลงของผม ผมก็จะเล่นดนตรีต่ออยู่ดี เพราะความฝันของผมคือการทำเพลงไม่ใช่ยอดวิวสักหน่อย เคบอกกับนางเอกว่าเขาแต่งเนื้อเพลงนี้ขึ้นมาตอนที่เขาชอบเธอ แต่พอรู้ว่าเธอไม่ได้ชอบเขาก็เลยเปลี่ยนเนื้อเพลงเป็นเรื่องของเธอกับพระเอก เนื้อเพลงก็ยิ่งออกมาเพราะกว่าเดิม ผมมารู้ตอนที่เฝ้าดูเขาว่าไม่มีใครจะรักพี่มากกว่าเขาอีกแล้ว พี่รู้ใช่ไหม ทำให้นางเอกที่ได้ฟังจึงบอกว่าเธอรู้ นางเอกได้รับอีเมลจากทีมงานบริษัทของพระเอก ส่งไฟล์วิดีโอให้เธอตรวจสอบเพราะจะตัดต่อคลิปเบื้องหลังการทำเพลง ว่าต้องการตัดส่วนไหนทิ้งไม่ให้เผยแพร่บ้าง พอนางเอกได้ดูก็ได้เห็นจากคลิป ว่าที่จริงพระเอกคอยดูแลเอาใจใส่เธอมากแค่ไหน ตั้งแต่ตอนที่ยังไม่ได้กลับมาคบกัน ทั้งคอยเป็นห่วงข้อมือของเธอเวลาเล่นเปียโน คอยห่มผ้าให้เวลาที่เธองีบหลับ แถมยังบอกกับเคว่าเธอจะเลิกเล่นเปียโนก็ไม่เป็นไร ขอแค่เธอมีความสุขก็พอ เพราะเมื่อก่อนเธอต้องเล่นเปียโนเพราะว่าต้องดิ้นรน นี่เป็นครั้งแรกที่เขาเห็นเธอเล่นเปียโนด้วยความสนุก เด็กๆที่เคยเรียนเปียโนกับนางเอกมาหาเธอ และถามว่าเธอจะเปิดร้านต๊อกบกกีหรอ และขอให้เรามาเล่นเปียโนหลังกินต๊อกบกกีด้วยกันอีก นางเอกจึงถามว่าเราจะเล่นเปียโนในร้านขายต๊อกบกกีเลยหรอ เด็กๆจึงบอกว่าเราจะทำทุกอย่างที่อยากทำเลย และนางเอกก็กอดเด็กๆด้วยความคิดถึง นางเอกมองดูเปียโนตัวสุดท้ายของเธอ แล้วก็คิดว่าที่จริงพระเอกเป็นคนที่ทำให้เธอฉุกคิดได้ เธอไม่รู้ด้วยซ้ำว่าต้องรักตัวเองยังไง ความฝันของฉันควรค่าแก่การยกย่องหรือว่าการอำลาด้วยดี ในที่สุดนางเอกก็ได้นั่งคิดไตร่ตรองว่าที่จริงแล้วตัวเองชอบอะไรและอยากทำอะไรกันแน่ จึงลองนั่งหลับตาและฟังเสียงจากใจตัวเองอยู่นาน จากนั้นก็ตัดสินใจบางอย่างขึ้นมาได้ จึงกดโทรศัพท์หาเจ้าของบ้านเพื่อขอยุติการต่อเติมร้านต๊อกบกกีไปก่อน นางเอกตัดสินใจหยุดทำร้านต๊อกบกกีกระทันหัน และบอกกับพี่จิงกยองว่าที่จริงเธอก็ยังตัดสินใจรสชาติของต๊อกบกกีที่จะทำยังไม่ได้เลยด้วยซ้ำเลยจะขอลองหยุดพักสักหน่อยพร้อมกับยิ้มออกมาทำให้พี่จิงกยองแปลกใจ นางเอกส่งอีเมลหาพระเอก บอกว่าที่ผ่านมาฉันไม่สามารถรักนายหรือเปียโนได้อย่างแท้จริง หลังจากเลิกกับนายฉันก็มารู้ว่าทำไมฉันถึงไม่เคยรู้สึกสบายใจเลย เพราะทุกครั้งที่ฉันมองนายฉันรู้สึกอับอาย อับอายที่ยังหลงทางอยู่ เพราะฉะนั้นฉันจะลองหาคำตอบว่าจริงๆแล้วตัวฉันรักอะไรกันแน่ ฉันรู้ว่ามันสายไปแล้ว แต่ฉันจะไปเดินเส้นทางแสวงบุญ เส้นทางเดียวกันกับที่นายเคยเดิน เพราะนายเลยฉันถึงได้ไปทริปเป็นครั้งแรก ขอโทษสำหรับทุกอย่างและขอบคุณมาก หลังจากพระเอกได้อ่านอีเมลแล้วก็ลบอีเมลทิ้งในทันที นางเอกมาถึงสนามบินเพื่อจะเดินทาง อยู่ๆสายกระเป๋าเดินทางก็หลุดร่วงจึงก้มลงไปเก็บ พอก้มลงไปก็ยืนไม่ขึ้นเพราะกระเป๋าเป้หนักมากทำให้นางเอกเกือบหงายหลัง ทันใดนั้นก็มีคนมาช่วยพยุงนางเอกจนลุกขึ้นยืนได้อีกครั้ง พอนางเอกหันกลับมาจะขอบคุณก็เห็นว่าเขาก็คือพระเอก พระเอกแกล้งถามว่าเธอจะเดินทางไปไหน นางเอกตอบว่าฉันจะไปซานติอาโก พระเอกจึงบอกว่าบังเอิญจริงๆ เพราะเขาก็จะไปที่นั่นเหมือนกัน พระเอกบอกต่อว่ากระเป๋าเธอดูหนักนะ ถือคนเดียวคงไม่ไหว นางเอกยิ้มแล้วจึงบอกกับพระเอกว่านายจะช่วยฉันถือได้ไหม และบอกว่าเดินไปด้วยกันจนถึงสุดปลายทางเลยนะ พระเอกยิ้มตอบแล้วบอกว่าได้สิ ไม่งั้นฉันจะมาที่นี่ทำไมล่ะ จากนั้นทั้งคู่ก็จับมือออกเดินทางไปด้วยกันด้วยรอยยิ้ม ตัดภาพมาในงานถ่ายทอดสดของเค ก่อนที่เคจะเริ่มร้องเพลงก็แนะนำเพื่อนที่ช่วยเขาแต่งเพลงนี้ขึ้นมา นั่นก็คือนักเปียโนโดฮยอนซอ และเชิญนางเอกขึ้นมาเล่นเปียโนคู่กับเขา นางเอกได้ค้นพบตัวเองว่าการเล่นเปียโนคือความสุขของเธอ และทุกคนก็ได้สนุกกับเพลงของเคร่วมกันอย่างมีความสุข จบบริบูรณ์ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในเรื่องต่อไป สวัสดีค่ะ